ภาวะตาเหล่หรือตาเขคืออะไร ตาเหล่ตาเขเหมือนกันหรือไม่ เกิดจากสาเหตุใด และมีวิธีการรักษาอย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย
ภาวะตาเหล่หรือตาเขเป็นคำเดียวกัน พบได้ทั้งในเด็กและในผู้ใหญ่ เกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อที่ควบคุมให้ตาตรงเนี่ยสองข้างทำงานไม่สมดุลกันทำให้การมองของตาสองข้างเนี่ยไม่ได้มองตรงไปข้างหน้า อาจจะมีตาข้างหนึ่งเขเข้า หรือตาข้างหนึ่งเขออก แต่ที่เราพบบ่อยๆก็คือมักจะผัดกันเขฮะหมายถึงว่าถ้าบางจังหวะใช้ตาขวามองตาซ้ายก็อาจจะเป็นข้างที่เข แต่ในขณะเดียวกันในบางจังหวะก็อาจจะสามารถใช้ตาซ้ายมองแล้วก็ตาขวาเป็นข้างที่เขเข้าหรือเขออกได้นะครับแต่ว่ามันมีบางกรณีเหมือนกันที่ดูคล้ายว่าจะมีตาเหล่แต่จริงๆไม่ได้เหล่จริงเขาเรียกว่าตาเหล่เทียมหรือตาเขเทียมนะครับ
เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราเป็นภาวะตาเหล่หรือตาเขแบบเทียมหรือแบบจริงล่ะครับ
มีวิธีในการพิสูจน์ว่าเป็นตาเขเทียมหรือตาเขจริงโดยการใช้ไฟฉายถือห่างจากหน้าประมาณสักหนึ่งเมตรแล้วก็ส่องไปที่บริเวณหว่างคิ้วแล้วสังเกตเงาของไฟฉายที่ตกที่ตาทั้งสองข้างถ้าเงาของไฟฉายตกที่กลางตาดำทั้งสองข้างถือว่าไม่มีภาวะตาเขถ้าเราลักษณะดูคล้ายตาเขเราเรียกภาวะนี้ว่าตาเขเทียมแต่ถ้าเงาของไฟฉายตกกลางตาดำข้างหนึ่งส่วนอีกข้างหนึ่งตกบริเวณขอบขอบตาดำหรือตาขาวแสดงว่าเด็กคนนั้นหรือผู้ใหญ่คนนั้นมีภาวะตาเขจริงครับ
แล้วภาวะตาเหล่หรือตาเขเกิดได้ตอนไหนครับ
ภาวะตาเขเนี่ยสามารถเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงอายุ สองถึงสาม เดือนหรือแรกเกิดเลยก็ได้นะครับหรือว่าพัฒนามาเป็นตาเขหลังจากที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็พบได้บ่อยๆ
นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งภาวะทางตาที่เรียกว่าตาส่อน
ภาวะตาส่อนอาจจะเป็นในคนบางคนที่อาจจะรู้สึกเหมือนมีตาเขเป็นบางจังหวะเช่นเด็กเพลียเหนื่อยง่วงนอนอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบางจังหวะที่ตาเขออกเพราะควบคุมกล้ามเนื้อตาไม่ได้ทางการแพทย์บางทีเราจะเรียกว่าตาเขซ่อนเร้น
อาจารย์แบ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะตาเหล่หรือตาเขไว้สองสาเหตุ
กลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มที่เกิดจากภาวะสายตาผิดปกติเช่นในคนที่เป็นสายตายาวเยอะๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กๆจะทำให้เขาเพ่งดวงตามากก็เลยทำให้เกิดตาเขเข้าในส่วนในภาวะสายตาสั้นหรือสายตาเอียงเยอะๆอาจจะทำให้เกิดภาวะตาเขออกนอกเมื่อมาพบจักษุแพทย์จะได้รับการวัดสายตาก่อนแล้วก็ใส่แว่นแก้ก็มักจะทำให้ตากลับมาตรงได้สำหรับในกลุ่มที่สองจะพบบ่อยในผู้ใหญ่หรือในเด็กบางส่วนก็คือเป็นภาวะตาเขที่เกิดจากการทำงานในการควบคุมตำแหน่งของดวงตาสองข้างไม่สมดุลกันพวกนี้ก็จะทำให้เกิดภาวะตาเขเข้าในก็ได้เขออกนอกหรือแม้แต่เขขึ้นบนหรือลงล่างก็ได้ถ้าพบว่าค่าสายตาปกติแต่เกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อตาไม่สมดุลการรักษาที่เหมาะสมที่สุดในกรณีนี้ก็คือการผ่าตัดกล้ามเนื้อตานั้น
อาจารย์แนะนำสำหรับผู้ที่ต้องการรักษาตาเหล่หรือตาเข
การผ่าตัดแก้ไขตาเขหรือตาเหล่เนี่ยสามารถทำได้นะครับเมื่อคุณหมอวินิจฉัยว่าจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดถ้าที่โรงพยาบาลนั้นสามารถทำได้ คุณหมอก็ทำให้หรือถ้าโรงพยาบาลนั้นคุณหมอตาไม่มีอุปกรณ์หรือไม่มีประสบการณ์ในการผ่าตัดโรคนี้คุณหมอก็จะแนะนำต่อให้ว่าควรจะต้องไปรักษาต่อที่ไหนนะครับซึ่งการผ่าตัดตาเหล่หรือตาเขเนี่ยค่าใช้จ่ายจริงๆไม่สูงนะครับแล้วก็สามารถที่จะขอใช้สิทธิสวัสดิการการรักษานะครับได้ทั้งกรณีที่เป็นบัตรทองประกันสังคมนะครับหรือเบิกกรมบัญชีกลางก็ได้ครับ
และผ่าตัดแก้ตาเหล่ตาเขนี่ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราจะให้การผ่าตัดค่อนข้างเร็วเมื่อตรวจและพิสูจน์คิดว่าจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดและสามารถดมยาสลบได้อย่างปลอดภัยเนี่ยจริงๆสามารถรับการรักษาได้ตั้งแต่ช่วงขวบหรือสองขวบแรกเลยครับ
หลังผ่าตัดแก้ตาเหล่ตาเข การใช้ดวงตาจะกลับมาเป็นปกติเลยไหมครับ
โดยทั่วไปวันรุ่งขึ้นเนี่ยภาวะตาก็จะตรงขึ้นประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับหลังจากนั้นตาก็จะมีการปรับตัวของการทำงานตาสองข้างแล้วก็คุณหมอก็จะนัดมาตรวจเป็นระยะโดยทั่วไปผ่านไปสักประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์หรือหนึ่งเดือนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตาค่อนข้างตรงคุณหมอก็คงจะมีข้อแนะนำในการดูแลดวงตาต่อไปครับ
อาจารย์ยังมีคำแนะนำสำหรับผู้ที่มีความกังวลเรื่องการผ่าตัดตาเหล่ตาเข
ภาวะตาเหล่และตาเขการรักษามีความจำเป็นเพราะว่าบางคนก็ทำให้การมองเห็นดีขึ้นบางคนก็แก้ปัญหาเรื่องภาพซ้อนนอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นการช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าสงสัยหรือพบว่าคนในครอบครัวหรือตัวเรามีภาวะตาเหล่หรือตาเขแนะนำว่าให้รีบไปพบจักษุแพทย์เพราะการรักษาแต่เนิ่นๆมักจะได้ผลดีกว่าที่ทิ้งไว้จนเป็นมากแล้วครับ
การเข้าใจถึงสาเหตุของปัญหาอาจทำให้เราป้องกันผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์